สวัสดีค่ะ ลูกเพจชีวิตติดครัว วันนี้เจมาแจกสูตรซี่โครงหมูตุ๋นซีอิ๊วที่รสชาติเข้มข้น ตุ๋นกันอย่างเปื่อยนุ่มเลยทีเดียว เจบอกได้เลยว่าสูตรนี้รับรองว่าอร่อยถูกปากรสชาติถูกใจแน่นอนค่ะ เพราะงั้นอย่ารอช้าไปทำตามเจกันได้เลย มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบกันค่ะนำซี่โครงหมูใส่ลงไปในภาชนะตามด้วยเกลือป่น จากนั้นก็เปิดน้ำเปล่าใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดกันสักหน่อย การที่เจใช้เกลือล้างเนี่ยจะลดความคาวของหมูลงไปได้ค่ะ จากนั้นก็เทน้ำเปล่าออก แล้วไปขั้นตอนต่อไปกันได้เลย นำซี่โครงหมูมาหั่นให้เป็นชิ้นตามท่อนของซี่โครงค่ะ ส่วนนี้เนี่ยเจชอบทานมากๆ เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปมาขั้นตอนการทำซี่โครงหมูตุ๋นซีอิ๊วกัน ตั้งกระทะเทน้ำเปล่าลงไป แล้วเปิดไฟกลาง เมื่อน้ำเริ่มเดือดก็ใส่ซี่โครงหมูที่เราได้หั่นเตรียมไว้ลงไปค่ะ จากนั้นก็ต้มซี่โครงให้สุก ระหว่างต้มเนี่ยก็จะมีฟองอากาศลอยขึ้นมา ค่อยๆช้อนเอาฟองอากาศทิ้งไปค่ะ เพราะไม่งั้นเนี่ยฟองจะทำให้อาหารเสียได้ไวค่ะ จากนั้นก็ใส่ซุปก้อนตามด้วยกระเทียม รากผักชี พริกไทยเม็ด แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนจนซุปก้อนละลายตัว แล้วก็คนให้กระดูกหมูสุกและเปื่อยกันสักหน่อย ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ น้ำตาลปี๊บ แล้วคนให้วัตถุดิบเข้ากันค่ะ เอาให้น้ำตาลละลายตัวดีเลย แล้วปล่อยตุ๋นทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีเลยนะ แล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆ ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ เห็ดหอมเนี่ยสรรพคุณเป็นยาบำรุงกำลังชั้นดีเลย ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน จากนั้นก็ตุ๋นต่อ จนน้ำเริ่มงวดก็ใส่คะน้าลงไปค่ะ กดให้คะน้าโดนน้ำตุ๋นสักหน่อย พอให้สุกแล้วสลดตัว เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเมนูซี่โครงหมูตุ๋นซีอิ๊วที่เป็นอาหารสไตล์จีนหน่อย ราดด้วยน้ำซอสกันอย่างฉ่ำๆ ซี่โครงหมูที่ถูกตุ๋นจนเปื่อยนุ่ม กลิ่นเห็ดหอมก็หอมดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ สูตรนี้เจบอกได้เลยว่าทำกันง่ายมากๆ เพราะงั้นไปค่ะ ไปทำตามเจกันได้เลยทุกคน ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ